สวัสดีครับพบกับ Pid Woothisan Channel วันนี้นะครับเราจะมากินนี่ตำทะเลนะครับนี่มีกุ้งตัวโตๆนี่ ตำทะเลก็จะมีหอยนะครับมีหอยมีกุ้งโอ้โห
แมงวันเยอะอะ
น่ากินมากครับน่ากินมากดูเส้นครับฟินๆครับโอ้โห เส้นฟินๆ
ข้าวเที่ยงนะคะ
ข้าวเที่ยงฮะ ไม่พูด
วันนี้มาอยู่เวรโรงเรียน
วันนี้มาเฝ้าเวรโรงเรียนเราก็มากิน ส้มตำรอนะฮะมากินส้มตำรอ นี่ แซ่บหลาย
ร้านตำระเบิด
ร้านนะครับร้านอยู่ที่ร้านตำระเบิดนะครับ อยู่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนอกจากนั้นเรามีอะไรอีกครับ
มีไก่
มีไก่นี่ไก่ย่างแซ่บๆนะครับโอ้โห เนื้อฉ่ำๆ แล้วก็มีไข่นะครับมีไข่ ปิ้งนี่ไข่ปิ้ง แล้วก็มีผักกะหล่ำนะฮะอันนี้ผักกะหล่ำ นี่ผักกะหล่ำ แล้วก็สะเดานะครับสะเดา พอเรากินเสร็จเราก็ตบด้วยผลไม้ผลไม้เราจะมีบักนัดนะครับบักนัดหรือสับปะรดนั่นเองเด้อ พี่น้องเด้อแล้วก็อันนี้นะครับ
เนาะ
เงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนโอ้แซ่บ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน หงายไม่ได้กินข้าวอยู่โรงเรียน หิวแฮง
หิวแห้ง กินข้าวเที่ยงเพราะว่าข้าวเช้าไม่ได้กิน <laughs> นี่หอยแซ่บๆนะฮะหอยแซ่บๆนี่ ดูนะครับดู ว้าว โอ้แซ่บหลาย
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บเบอร์ ไก่ก็มีน้ำจิ้มนะครับจิ้มสูตรพิเศษ
กินไม่เกรงใจคุณผู้ชม
นี่แซ่บๆโอ้โหจิ้ม จิ้ม ช่ำๆ เอาว่างๆก็มากินนำกันเด้อครับเด้อเอามาดูอันนี้ครับ นี่ เส้นข้าวปุ้น อันนี้ก็ แซ่บๆนัวๆ
บ่ได้มีโมเมนต์ slow life จั่งซี้โดนแล้วนะพี่
แซ่บหลาย แม่ม
มื้อนี้ก็
ปกติ
Pid Woothisan กับสาวดาวสไตล์อยู่นำกันนะคะมื้อนี้ก็สิเว้าไทยแหน่ ปนลาวแหน่ เอาตามสบาย มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งอยู่โรงเรียนมื้อนี้เข้าเวรโรงเรียนนะคะ ยั่วๆจ้า
บ่มักกินดิบก็เลยเอากุ้งสุก ดูกุ้งสุกนะครับ ตัวโตๆนี่ป๊าดปะติโทปะติโท พออีแม่ ว้า โอ้แซ่บหลายเป็นไก่ย่างครับป๊าดจิ้นบักไงเป็นตาแซ่บนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปัดโทปัดโทปัดโท อ้าย จิ้มอีกรอบนึงรอบสองรอบสอง ป๊าดโทโท ดูนะครับอันนี้ไข่ปิ้งยังไม่ได้ปอก นี่อันนี้ ไข่ปิ้งของแท้ยังไม่ได้ปอก อันนี้ปอกแล้วด้วยครับนี่ปอกแล้ว
กินโชว์คุณผู้ชมหน่อย
โว้ เบอร์อีกช็อตหนึ่งนะโอ้ยกุ้งครับ ดี กุ้งกับ ส้มตำเน้นๆนะเน้นๆ โอ้ย
เผ็ดละ กินเงาะ
เอาละกินไปกินมาเริ่มเผ็ดนะครับ <laughs> เอากินผักตัดเลี่ยนนะ ตัดเผ็ดนะ
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี
หลังโรงเรียนกินเงาะกับส้มตำ
กินเงาะส้มตำ อันนี้
แต่เข้ากันเข้ากันไหม
มี สับปะรด <coughs> อันนี้ก็แซ่บเพื่อนนี่สับปะรดบักนัด โอ้เบิ่ง เนื้อเน้นๆเน้นๆว้าว โอ้ ดีมาดูหอยกันบ้างหอยแครงนะครับหอยแครง หอยแครงแซ่บๆนี่ เดี๋ยวแกะเนื้อให้ดูนะครับ คุณนะปฏิโท อีพ่ออีแม่ ตอนบักไง ปาดโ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 ด
ตัว
ดูไข่นะไข่ ปาด